ร้านอาหารหลังความตาย ตอนที่ 3
เขาบอกไม่มีอะไรต้องสนใจ ตราบใดที่เราทำตามกฎใช่ไหม เมื่อวานเราไม่ได้เงินสักบาทเลย แต่วันนี้แหละ มันจะไม่เหมือนเดิมอีกแน่นอน
เอาล่ะ เราเริ่มจากการฝึกทำอาหารก่อนเลย
ไหนดูสิ เราต้องทำอาหารและเสิร์ฟเองคนเดียว เพราะงั้นต้องหาเมนูที่ทำเร็วๆได้
อ่ะ แกงกิมจิ ข้าวหน้ากิมจิ และข้าวหมูผัดเผ็ด
เอ๊ะ ทำไมรู้สึกเหมือนตัวหนังสือมัน ขยับได้
ฮะ เหมือนมีอะไรบางอย่างพุ่งออกมาเมื่อกี้เลย
เราเห็นอะไรแปลกๆแบบนี้ เพราะว่าเหนื่อยเหรอ แต่พออ่านอย่างอื่น มันก็ปกติดีนะ แต่ทำไมพอดูหนังสือสูตรอาหาร ถึงเห็นอะไรแปลกๆแบบนี้กัน
หนังสือสูตรอาหาร เล่มนี้มันมีอะไรผิดปกติใช่ไหม
นี่มันแปลกมาก ปกติเราทำได้แค่ไข่เจียวอย่างเดียว แล้วทำไมตอนนี้เราถึงใช้มีดเก่งขนาดนี้
หรือมันเป็นเพราะว่าหนังสือสูตรอาหารของมาดามคิม
ไม่แน่ใจ แต่ต้องลองดู งั้นเรามาลองทำอะไรยากๆดูดีกว่า
มาลองทำโดราจิจับแชหลวง วุ้นเส้นผัดรากเบลฟลาเวอร์ดูละกัน เราไม่เคยได้ยินเมนูนี้มาก่อนเลย โดราจิจับแชหลวง มันต้องซับซ้อนมากแน่ๆ เพราะมันมีหลายอย่างที่ต้องเตรียมเยอะมาก
แค่ชื่อก็บอกแล้ว ว่ามันเป็นเมนูที่ยาก ถ้าแค่อ่านสูตรแล้วทำออกมาได้จริง ๆ แล้วก็
โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า ของจริงว่ะ เราทำอาหารได้ แค่อ่านหนังสือสูตรอาหาร แต่มันต้องอร่อยด้วยสิ มันถึงจะขายได้ ลองชิมดู
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยครับแม่ จับแชร์ของแม่ อร่อยที่สุดเลย
เคี้ยวช้าๆหน่อยลูก เดี๋ยวจะสำลักนะ
แม่ครับ
มันอาจจะไม่ใช่สูตรเดียวกับที่แม่ใช้ แต่มันทำให้เราคิดถึงช่วงเวลานั้นมากเลย
นี่ไม่ใช่เวลามานั่งเศร้า ฝืนตัวเราเข้า
สงสัยจังว่ามาดามคิมบกแรเป็นคนแบบไหนกันนะ เธอคิดสูตรพวกนี้ขึ้นมาได้ยังไงกัน
พอมาลองนึกดูดีๆแล้ว ตั้งแต่ที่เรามาที่นี่ก็เจอแต่เรื่องแปลกๆเพียบเลย มีหนังสือสูตรอาหารที่แค่อ่านก็กลายเป็นเชฟมืออาชีพได้
และลูกค้าที่มาที่นี่ก็ไม่มีเงินเลยสักคน แถมยังพูดอะไรเป็นลางกับเราตลอด พวกเขาบอกว่า อย่าเชื่อทุกอย่างที่เราเห็น และยังมีทนายที่บอกว่าจะคอยจับดูเราตลอดอีก
ไม่รู้เลยว่ามรดกของมาดามคิมนี่เป็นพรหรือคำสาปกันแน่
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับ แม่งเอ้ย ตกใจหมดเลย
นายต้องเป็นเจ้าของใหม่แน่ ๆ เลย พี่ชายผมบอกว่า นายดูน่าประทับใจมาก แล้วก็จริงตามนั้นเลยครับ
ฮะ ผมเหรอ แล้วนายเป็นใครกัน และพี่ชาย นายคือใครกัน
ผมชื่อชินซูยอง เป็นคนจัดหาวัตถุดิบเข้าร้านครับ และนี่ชินซูกุย ผู้จัดหาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
พวกเราเป็นน้องชายของทนายชินซูโฮครับ
ไม่เห็นหน้าตาเหมือนกันตรงไหนเลย
ฮ่าฮ่าดูท่าเมื่อวานนี้ลูกค้าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
ว้าว นายรู้ได้ยังไง
ผมเติมของในตู้เย็นนี้มานานแล้วครับ แค่มองดูก็รู้เลย มาดามคิมเป็นเหมือนแม่ของเรา ดังนั้นมาที่ร้านนี้ก็เหมือนกับได้กลับบ้าน ช่วยดูแลร้านอาหารมื้อเดียวของพวกเราด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรต้องการแค่บอกมาได้เลยนะครับ
ฮะ อ่ะ โอเคครับ
ฮะโอเคครับ ได้ยินแบบนี้เราค่อยรู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลยครับ เมื่อวานเปิดร้านวันแรกเป็นไงบ้างครับ <laughs> และ
ก็ไม่มีอะไรพิเศษเลย นอกจากลูกค้าที่ไม่มีเงินน่ะ
นี่มันโรงทานหรือไง
ผมจะทำยังไงให้ธุรกิจนี้ไปรอด ถ้าต้องขาดทุนแบบนี้
ตอนนี้อาจจะรู้สึกขาดทุน แต่ทั้งหมดนี้จะได้กลับมาเป็นผลบุญครับ
ผลบุญด่ะ
คุณจะได้รับผลตอบแทนหลังจากที่คุณตาย ดังนั้นอย่าคิดว่ามันสูญเปล่าไปเลยครับ
จะได้ผลตอบแทน หลังจากที่ตาย แล้วตายไปแล้ว มันจะมีประโยชน์อะไรเนี่ย
พวกคุณเคยได้ยินเรื่องกลุ่มการเงิน JS ไหมครับ ผมหาอะไรเกี่ยวกับพวกเขาไม่ได้เลยจากในอินเทอร์เน็ต
พวกเราก็ทำธุรกิจกับพวกเขาเหมือนกันครับ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะรู้จักพวกเขาหรอกนะครับ พวกเขาเป็นบริษัทการเงินภายนอกนะครับ
ทำไมต้องทำธุรกิจกับที่แบบนั้นด้วยล่ะ ถ้าพวกเขาล้มละลายขึ้นมาล่ะครับ
จริง ๆ แล้วพวกเขาอาจจะรวยเละถ้าโลกถูกทำลายจริง
จริงด้วย
ยิ่งคาใจเข้าไปเยอะ
ๆ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ มีคำถามอะไรก็โทรมาได้เลยนะครับ
โอเคครับ
มาที่นี่แล้วทำให้คิดถึงแม่เลย เดี๋ยวเราไปหาแม่กันเถอะ
วันนี้เหรอ แต่วันนี้เราไม่ว่างนะ
ถึงไม่ว่างเราต้องไป
ฮะโอเค
พวกเขาคงจะไปเยี่ยมหลุมศพแม่ บางทีเราควรถามพวกเขาว่า หลุมศพอยู่ไหน แล้วไปเยี่ยมด้วย
แต่ว่ามาคิดดูดีๆแล้วสองคนนั้นไม่ตอบคำถามเราสักคำเดียวเลยนี่
อ่านจบแล้ว ติดตาม คอมเมนต์ พูดคุยด้วยกันได้เลยนะครับ
และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามได้ที่ YouTube และ TikTok ช่อง Book Anime จะอัปเดตตอนใหม่ทุกวันศุกร์นะคะ